โอ้ ว้าว เฮ้ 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 ดูนี่สิทุกคน ว้าว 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 โอ้ พังแล้วทุกคน บ้า ได้ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ vs เจ้าดราก้อน ไทรเซราทอปส์ นี่เจ้าช้าง ช้างชนหน่อย ไทรเซราทอปส์ ว้าย ซ่า ว้าว ยู ว้าว เมียว โอ้โห โอ้โห มันจะตกแล้ว มันจะตกแล้ว เอาจอย ฮ่าฮ่า นี่ โอ้ elephant นี่คือไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ โอ้โห เป็ดจะตกแล้วทุกคน นี่ เอ้ย cow cow อ่ะ yeah cow cow โว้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  cow นี่ โอ้ my god ว้าว my god ทุกคนดูนี่สิ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย หม้อ โอ้ โอ้ นี่ cow โอเค โอเค bye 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 ว้าว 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 Let's go, bye bye.